ผงขมิ้นต่างจากสารสกัดขมิ้นหรือไม่ ผงขมิ้นเตรียมจากเหง้าขมิ้นที่นำมาบดเป็นผง ซึ่งมีองค์ประกอบของสารเคอร์คิวมินอยด์เพียง หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สารสกัดขมิ้นเตรียมจากการนำผงขมิ้นมาสกัดด้วยตัวทำละลายเช่น น้ำ แอลกอฮอล์ เพื่อแยกสารเคอร์คิวมินอยด์ออกมามากขึ้น สารสกัดขมิ้นมีปริมาณเคอร์คิวมินอยด์ ห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสารสกัดขมิ้นจึงมีคุณภาพและประสิทธิภาพที่มากกว่าผงขมิ้น